สวัสดีครับ ลุงเก่ง ทู ที นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปร้านพี่อั๋นนะครับระยองนะครับ สายสองจังหวะสองทีระยองครับ ตอนนี้กำลังทำ NSR PROARM อยู่ครับ เนื่องจากสาเหตุ ก็คือความร้อนขึ้น NSR PROARM ความร้อนขึ้นตอนตอนขี่นะครับ อาการเหมือนวาล์วไม่เปิด เปิดบ้างไม่เปิดบ้างเหมือนกล่องมันอองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อะไหล่มาแล้วครับ นี่ อันนี้เป็นกล่องตัว เจ็ดจุดสอง นะครับนี่ เออถ้าไปลองสับดู ถ้าถ้าหายว่าวาล์วเปิดไม่บ้างไม่เปิดบ้าง อาร์ ซี วาล์วนะครับ ก็แปลว่าเป็นที่กล่องนะฮะ มอเตอร์วาล์วเราเปลี่ยนไปแล้ว แต่ถ้าไม่หายอีกก็อาจจะต้องไปดูที่แผ่นชาร์จ อาการแบบนี้เห็นตาโบ๊ทบอกสิริพรชัยนะฮะนี่อะไรจากสิริพรชัยนะฮะตาโบ๊ทแท้ แท้ถอดนะฮะแท้ถอดจากรถ นี่กล่อง จะเป็นสองปลั๊กกล่อง N Pro จะเป็นสองปลั๊กอย่างนี้ เพราะนั้นเดี๋ยวเราเอากล่องไปหนึ่งตัว แล้วก็คาบูเรเตอร์ของเดิมติดรถตอนนี้เอาไปใส่เอ็นตาเหลี่ยมอยู่ เราก็เบิกตะโบ๊ทมาอีกครับ แท้ถอดอีกนี่มาพร้อมสายโช้ค อันนี้คือแท้ถอดนะครับ นี่คาบู ถ้าถ้ารุ่นถ้าคนรุ่นเก่านะฮะจะดูคาบูเอ็นโปแท้ดูที่นี่ครับ หมุดนี่ นี่ตัวนี้ คือถ้าเป็น N Pro แท้รุ่นเก่าเนี่ย ตัวนี้จะขุ่นนะฮะ จะไม่เหลืองใสแบบ แบบเหลืองสวยฮะนี่ อันนี้แท้ถอดนะนี่ แท้ถอดมีสายโช้คมาด้วย เดี๋ยวลองเราก็ใส่คาบูนี้กับ N Pro นะฮะ แท้ถอดตรงรุ่นนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปอู่พี่อันกันคาบูคันที่ติดรถเราใส่ตาเหลี่ยมไป เราก็เบิกคาบูเอาคาบูใหม่มา อันนี้ส่วนกล่องก็สองอย่าง อาการคือหนึ่ง อาร์ ซี วาล์วเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะครับ ขี่ได้แค่ความเร็วสูงสุดได้แค่ร้อยหกสิบแล้วเกจความร้อนมันขึ้นตามคันเร่ง แล้วยิ่งบิดคันเร่งความร้อนก็ขึ้นนี้ พอเราผ่อนคันเร่งความร้อนก็ตก ก็อนุมานได้ว่า อาร์ ซี วาล์วอ่ะมันไปบังไอเสียเนี่ย มันก็เลยเกิดแรงอั้นในในห้องสูบนะฮะแล้วก็กำลังอัดก็เลยข้ามไปห้องห้องน้ำอันนี้ไม่รู้นะอันนี้เดาแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนกล่องแล้วหายก็แปลว่าโอเคกล่องมันออง ก็วันนี้สองชิ้นที่เราเอาไปส่งพี่อันนี่แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง NSR PROARM โอเคขอบคุณครับลุงเก่ง ทู ที รายงาน